สวัสดีครับ ผม Sakul Intakul นะครับ คุณอยู่ในรายการคุยเล่นๆเส้นทางสายดอกไม้ วันนี้เราอยู่ในสวนสวยของพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ ซึ่งร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่นานาชนิด พร้อมกับไม้ประดับและไม้ดอกหลายหลากมากพันนะครับ วันนี้เราอยู่ในท่ามกลางความสวยงามของสวนที่สงบร่มรื่นกลางกรุงเทพมหานคร วันนี้ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเป็นคนประพันธ์เอง เป็นหนังสือเล่มไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ เป็นหนังสือซึ่งมีคุณค่าทางวัฒนธรรมนะครับ เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมดอกไม้ของประเทศไทย หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าดอกไม้ไทย The Flower Culture of Thailand คือหนังสือดอกไม้ไทย วัฒนธรรมดอกไม้แห่งชาตินั่นเองนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยผมทำไว้เมื่อ 12 ปีที่แล้วทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตอนที่ท่านเจริญพระชนมพรรษาครบ 77 ปีในปีพุทธศักราช 2552 ปีนี้ 12 ปีแล้วครับ ก็ประจวบเหมาะกับปีนี้พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ก็มีอายุครบ 9 ปีพอดีก็อยากจะนำเสนอหนังสือเล่มนี้ซึ่งมีความสำคัญในเรื่องราวการเล่าเรื่องและเรื่องราวของวัฒนธรรมดอกไม้ของประเทศไทยนะครับ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีครอบคลุมเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมทางด้านการประดิษฐ์ดอกไม้สดเนี่ยหลายหัวข้อด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาลัยเครื่องแขวนพุ่มดอกไม้กระทงและงานใบตองนะครับบายศรี งานดอกไม้เล็กนะครับแล้วก็เครื่องแต่งตัวรวมทั้งเป็นงานซึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานวัฒนธรรมดอกไม้ในล้านนาและก็อีสานด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่พิมพ์สีสีนะครับเล่าเรื่องราวต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมดอกไม้ล้านนานะครับ อันนี้ก็เป็นอีสานนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของล้านนาและอีสาน ส่วนถ้าไล่มาจากหน้าปกนะครับ เราก็จะเป็นเรื่องของพุ่มดอกไม้นะครับนี่แล้วก็เป็นเรื่องของมาลัยนะครับมาลัยดอกไม้ต่างๆ ในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของเครื่องแขวนนะครับ เครื่องแขวนแล้วก็ผ่านพุ่มนะครับ นี่ก็เป็นพุ่มดอกไม้ต่างๆนะครับ นอกจากหนังสือเล่มนี้นี่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมดอกไม้อันเป็นประเพณีโบราณโบราณของไทยแล้วนะครับ เรายังได้ มีเรื่องราวเกี่ยวกับงานประดิษฐ์ดอกไม้ไทยร่วมสมัยเนี่ยบรรจุอยู่ในนี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่างานดอกไม้สดของไทยนั้นมีวัฒนาการมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานจวบจนปัจจุบันนะครับ แล้วก็อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นงานเป็น พุ่มดอกไม้แบบร่วมสมัยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ว่าเป็นหนังสือซึ่ง มีความสำคัญ แล้วก็เป็นหนังสือซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมดอกไม้ของประเทศไทยนะครับ ฉลองครบรอบปีนี้ก็เป็นครบรอบปีที่ 12 ของการทำหนังสือเล่มนี้ก็มีจำนวนเหลืออยู่ไม่มากนักที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ อยากให้แฟนๆของงานวัฒนธรรมดอกไม้ไทย แฟนๆของพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ได้มีไว้ในครอบครองนะครับ อันนี้เป็นชุดที่พิมพ์ไว้เป็นเมื่อเป็นครั้งที่ 2 ของการจัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่อยากสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับผมจะเขียนไว้ใน description ของวิดีโอนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ ราคาเพียงเล่มละ 1,777 บาทนะครับ แล้วก็ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะวัฒนธรรมประดิษฐ์ดอกไม้สดงานวัฒนธรรมดอกไม้ของไทยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้มีไว้เป็นหนังสืออ้างอิง มีไว้เพื่อ ความสวยงาม มีไว้เพื่อยกระดับจิตใจ มีไว้เพื่อทำให้ดอกไม้นั้นสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณได้ แล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองนะครับ 12 ปีของหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ 9 ปีของพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นะครับ คุณอยู่กับผม Sakul Intakul ในรายการคุยเล่นๆเส้นทางสายดอกไม้ วันนี้ขอเสนอหนังสือดอกไม้ไทย The Flower Culture of Thailand.